โอเคค่ะมื้อนี้สิมาอธิบายว่าในนากาชิใส่ power รุ่นใดแน่ครับ18 15 12 แต่ไอรุ่นฮิตฮิตของทางร้านน่ะมันจะมี power 36 power 165 power 545 แต่อันนี้คือสิแกะ power 36 ให้เบิ่งก่อนว่ามันจักวัตต์แล้วมันขับ 18 นิ้วได้เท่าใดเนาะมาเริ่มกันเลย อันนี้จะเป็นรุ่นที่ขายดีและอันดับหนึ่งเลยนะ ถ้าเป็นแบบ 18 นิ้วเนาะ อันนี้ก็จะเป็นรุ่น power 36 power 36 ตัวนี้ก็จะหนักแน่เพราะว่ามันขับ 18 นิ้วได้4ใบโค้งปั๊มเนาะใบละ 1,000 วัตต์ ย้ำนะว่าใบละ 1,000 วัตต์ สิหนักแน่ อันนี้ถ้าสมมติถ้าสิเอาไปขับโค้งรอกับขับโค้งรอได้คือกันแต่มันต้องขับโค้งรอ1,200 วัตต์ได้4ใบคือกันแต่ก็คือต้องย้ำนะว่า1,200 วัตต์เท่านั้นนะถ้าเป็นโค้งรอรุ่นนี้นะถ้าสมมติถ้าเลยกว่าหันมันก็บ่ได้ขับได้อยู่บ่ก็ขับได้แต่มันสิบ่อิ่มถ้าคนเขาเล่นเครื่องเสียงเขาสิเบิ่งออกว่าเสียงมันบ่อิ่มมันบ่เต็มจังซี่นะ อันนี้มันสิมีพัดลม2โตเด้อ นี่นะ เนี่ยพัดลมเป่า พัดลมเป่า2โตส่วนปุ่มสามปุ่มนี้เว้าง่ายๆเป็นภาษาบ้านๆเฮาก็คือปุ่มปรับระดับเบสว่าเฮาสิเอาเบสแน่นเบสนุ่มเบสแข็งอันนี้แล้วแต่เฮาสิเลือกอันนี้คือเว้าภาษาบ้านๆเนาะบ่เป็นภาษาศัพท์ของช่างอันนี้2ปุ่มนี้นากาชิสิเป็นรุ่นนี้แล้วก็คือสายสัญญาณเฮาสิสามารถใส่แบบตัว mono ตัวเมียก็ได้หรือ mono ตัวผู้ก็ได้แล้วแต่เฮาก็คือถ้ามีตัวนี้สัญญาณมันสิมาหรือว่าถ้าสมมุตินี่เด้อมองนี้มันสิเป็นหัว speakon ถ้าเป็นหัว speakon สัญญาณมันจะมาดีกว่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันสิดีว่า สมมุติว่าเฮาไปของขาหรือของอีหยังอ่ะมันก็จะบ่หลุดแต่ถ้าสมมุติเฮาบ่มี speakon อ่ะทางร้านก็เฮ็ดเป็น ดำแดงไว้ให้สามารถใส่ได้คือกันมันก็คือหัว speakon ของเฮานี่ล่ะ นี่เด้อมันแยกให้อยู่ ตัวเบสตัวกลางเฮาสามารถเสียบได้อันนี้ก็จะมีฟิวนะอันนี้สิอยู่1,200 วัตต์คูณ1,200 วัตต์ตัวนี้นะครับย้ำนะครับโค้งรอ ครับโค้งรอ1,200 วัตต์ได้4ใบถ้าเป็นโค้งปั๊มก็ขับได้4ใบคือกันแต่อย่าเกินตามที่แอดมินบอกนะวัตต์อ่ะมันคือก็ขับได้อ่ะมาเบิ่งข้างหน้าเด้อแบบเบิ่งข้างหน้าขออนุญาตว่างนี่ก่อน มันก็สิมีใบคู่มือไปให้นะโหลดต่ำสุดได้4โอห์มเด้ออันนี้เด้ออันนี้สิมีคู่มือไปให้ในแต่ละกองถ้าซื้อแยกข้างหน้า อ่ะข้างหน้าเด้อ อันนี้ข้างหน้าก็สิเป็นแบรนด์นากาชิแยก channel AB ซ้ายขวาถ้าสมมติถ้าเป็นแบบสเตอร์เฮาก็สิมี power 2โตถ้าเฮาสิมีแบบ mono เฮาก็แยกได้ซ้ายขวาเบสกลางเนาะอันนี้สิเป็นด้านหน้าสิเป็นแบบนี้สิมีฟิลเตอร์กันฝุ่นให้ อันนี้ก็คือเป็นของ 18 นิ้ว ต่อมานะเฮาสิมาแกะรุ่น165 165สามารถขับ15นิ้วได้4ใบมาเบิ่งหน้าตาและด้านหน้าด้านหลังของเขาว่ามันสิเป็นจังไดเนาะโอเคขออนุญาตเด้อ อ่ะตัวนี้15นิ้วอ่ะมาเบิ่ง Power นากาชิทุกโต้นี่ก็คือสิผ่านมอกมาเบิดแล้ว ก็คือผ่านระบบกระบวนการที่ทางกฎหมายมาเบิดแล้วเนาะ อันนี้ก็จะแจ้งให้ลูกค้าทราบ แต่ถ้าสมมุติว่าถ้าซื้อแยกก็ซื้อได้คือกัน อันนี้ก็ power 165ก็สิเป็นหน้าตาแบบนี้นี่อันนี้ทั้งหน้าเขาก็แยก channel A B I L R ก็คือซ้ายขวานั่นแหละ เป็นโลโก้นากาชิจะเป็นแบบนี้เนาะรุ่นใหม่จะเป็นนากาชิ165ก็คือรหัสของมอกเขาจะเป็นรหัส K5200 อันนี้คือรหัสมอกเขาที่เขาจดทะเบียนเนาะอันนี้เป็นสวิตช์ปิดเปิด มีฟิลเตอร์กันฝุ่นให้ด้านหน้านะ จะเป็นงามๆแบบนี้เลย ทั้งหลังก็สิมีพัดลม พัดลมดูดความร้อนให้ อันนี้มาเบิงในการวางสัญญาณเนาะ อันนี้ก็คือสิเป็นช่องสายสัญญาณ mono เฮาถ้าสมมุติว่าเฮาบ่มีสายสัญญาณ mono ตัวนี้เฮาสามารถเสียบขาวแดงได้ก็คือขาวแดงมาเสียบได้บ่เสียบได้แต่สัญญาณสิบ่ค่อยดีปานใดแต่ถ้าใส่ตัวนี้เสียงสัญญาณสิดีกว่า อันนี้คือการหัว Speakon สามารถใส่ได้สัญญาณจะมาดี แต่ถ้าสมมุติว่าเจ้าบ่มีสาย Speakon เฮาสามารถใส่ แดงแดงดำได้ก็คือมันแทน Speakon นั่นล่ะอ่ะมาเบิ่งหมองนี้ก็คือขอย้ำเลยเด้อว่าหมองนี้ถ้าเป็น165ต้องตั้งไว้ตรงกลางที่มันเปลี่ยนว่าเป็นระบบสเตอร์เนาะตั้งไว้ตรงกลางห้ามเบี่ยงมาซ้ายห้ามเบี่ยงมาขวาจังซี่ก็คือให้ตั้งไว้ตรงกลางตลอด อันนี้เป็นหูเสียบสายปลั๊กเนาะ อันนี้ก็จะเป็นของ 165 165 นี่ก็คือจะอยู่ที่ 1,000 วัตต์ จะอยู่ที่ 1,000 วัตต์พันคูณพันวัตต์ ขับ 15 นิ้วเบส 500 วัตต์ได้ 4 ใบ พันคูณพันวัตต์นะ ขับ 15 นิ้วเบสได้ 4 ใบ ขับได้เฉพาะโครงปั๊ม โครงรอขับได้บ่ขับได้อยู่แต่มันบ่อิ่มค่ะ แต่จะขับโครงรอให้ใส่รุ่น 36 ถ้าสมมุติ 15 นิ้วนะ ถ้าเป็นโครงรอ อันนี้ทำมาเพื่อให้ลูกค้าติดต่อให้ทางร้านง่ายๆก็คือถ้าลูกค้าซื้อไปแล้ว ต่อบ่ได้หรือ อหยังคือต่อบ่ได้เสียงบ่ออกหรือหยังก็คือ add ไลน์ตัวนี้มาเลยทางร้านให้เบิดอัน add นี้มา ถ้าสมมุติว่าบ่มีไลน์บ่มีหยังโทรมาได้เลยค่ะสองเบอร์นี้ ถ้าสมมุติว่าโทรติดแต่บ่รับเดี๋ยวโทรไป หรือถ้าสิมาที่โรงงานปักหมุดที่โรงงานนากาชิอุตสาหกรรมจำกัดได้เลย หรือปักหมุดซอยเอกชัย110ก็ได้ค่ะ เขามา 300 เมตรฮอดเลย อันนี้คือ power 165 ต่อมา มาดูน้องเล็ก น้องเล็กของเรา น้องเล็กของเรา มาดูเลย น้องเล็กของเราก็จะเป็น power 545 ที่เฮียต้อยเพิ่งคิดค้นมา เพิ่งคิดค้นมาวังได้ๆนี่ล่ะ ขายว่างขายบ่ค่อยโดนปานใดน่าจะปีกว่าๆมั้ง อันนี้นะ เป็น165ไม่ใช่แมนเป็น545 545นี่อยู่ที่800วัตต์คูณ800วัตต์จะขับเฉพาะ12นิ้ว ย้ำนะจะขับเฉพาะ12นิ้วได้4ใบ ใบละ300วัตต์ถ้าสมมุติถ้าไปขับ15นิ้วได้บ่ขับได้อยู่ค่ะขับได้แค่400วัตต์แค่4ใบไอ้2ใบก็พอ มันจะได้แบบอิ่มๆเนาะถ้าสมมุติถ้าสิขับนะ เดี๋ยวจะเปิดหน้าตาให้เบิ่งว่ามันเป็นหน้าตาจังใด รูปร่างเป็นจังใดใส่จังใดด้านหน้าด้านหลัง สมมติถ้าสมมติว่าลูกค้าซื้อแยกซื้อได้คือการซื้อแยกได้ก็คือราคาก็จะมีบอกว่าแต่ละโต๊ะจักบาทแต่ก็คือถ้าสมมติซื้อไปก็จะมีใบคู่มือให้ว่าวิธีการต่อจังใดอะไรอย่างประมาณนี้ อันนี้ทั้งหน้าของ power 545สิเป็นแบบนี้ ก็จะแตกต่างจาก power 36 power 165นี่ก็จะเป็นหน้าต่างสีแบบรุ่นใหม่เป็นโลโก้นากาชิแยก LR สายขวาโมโนเนาะถ้าสมมติจะต่อโมโนแยกสายขวาก็ได้ถ้าเป็นต่อแบบสเตอร์ก็ได้เพราะว่า power ที่ของทางร้านที่นากาชิอธิบายวันหนึ่งเป็น power 2 channel ต่อได้แค่2 channel ก็คือตู้ต่อ4x4 โดยบอต่อได้เหมือนกันแต่พ่วงแต่สมมติถ้าเป็น4 channel มีคือกันค่ะเป็นรุ่น 1,200 วัตต์นากาชิไม่นะเป็นรุ่น 1,200 แต่ 2,000 วัตต์น้องนากาชิเดี๋ยวเอาให้เบิ่งอันนี้เป็นหาสีหาเนาะด้านหน้าก็จะเป็นจังซี่ มาเบิ่งด้านหลัง ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้คือกันเลย อันนี้ก็สิต่างหมู่จากหมู่เขาแน่เพราะว่าอันนี้เฮียเพิ่นเฮ็ดให้มี2แบบสายสัญญาณสิเป็นแบบ mono ก็ได้หรือเป็น XLR ก็ได้แล้วตรงนี้นี่มันจะมีมันต่างจาก165เด้อแต่ต้องเบิ่งดีๆว่า เนี่ยก็คือเพราะว่า165มันสิตั้งไว้ตรงกลางแม่นบ่แต่อันนี้บ่ได้ตั้งไว้ตรงกลางอันนี้ต้องขยับมาหม่องนี้ให้มันขึ้น ST ถ้าบ่ซั้นมันดังข้างใดข้างหนึ่งถ้าดันมาฝั่งแถวนี้ตรงกลางก็จะออกฝั่งใดฝั่งหนึ่งแล้วก็ตัวนี้ก็ออกฝั่งใดฝั่งหนึ่งคือกันแต่ต้องดันมาให้มันอยู่ตรง ST อันนี้ก็สายสัญญาณ BA ก็คือสายขวาก็คือจะเอา XLR ก็ได้หรือโมโนก็ได้อันนี้จะเป็นพัดลม อันนี้ก็จะเป็นแบบ ไอ้สายอันนี้แค่นั้นแหละ อันนี้ก็เป็น Speakon เนาะเฮ็ดไว้2แบบเพื่อลูกค้าบ่มี Speakon โอเคถ้าอันนี้คือ3ตัวหลักๆ3ตัวหลักๆที่ลูกค้าเขา เลือกใช้ขายดีที่สุดในนากาชิอันนี้นะ ก็คือย้ำไว้ก่อนว่า Power ที่บอกมาบางหนึ่งรับประกัน1ปี รับประกัน1ปีถ้าเสียภายใน7วันก็คือ เปลี่ยนใหม่ให้เลยจ้า อันนี้เป็น Power X8 ที่ครับX8 ครับ18นิ้วได้6ใบอันนี้เด้อเดี๋ยวอันนี้ให้น้องเขาแกะให้เบิ่งว่าทางในอ่ะมันเป็นแบบไหน โอเค อันนี้ก็สิแพ็ค2ชั้นแน่เพราะว่ามันหนัก แกะเลย โอเคก็สิมีคู่มือให้ในนี้ เอาแกะเลย โอเค โอเค ก็เบิ่งด้านหน้า ด้านหน้าก็สิเป็นแบบของนากาชิเนาะสิเป็นโลโก้นากาชิแต่มี LR ซ้ายขวาคือเก่านั่นล่ะเป็น power รุ่น X8 เนาะเนี่ยข้างหน้าก็สิเป็นเรียบๆแน่บ่มีสีสันหยังหรอกมันสิเป็นเรียบหรูเนาะโอเคด้านหลังจ้า โอเค ด้านหลังก็สิเป็นแผงอันนี้ก็สิเป็นของพัดลมเนาะอันนี้เป็นแผงพัดลมนะคะอันนี้ก็สิเป็นแบบสายสัญญาณมือคือกันแหละเท่าที่ใส่รูใดก็ได้แล้วแต่อันนี้เนาะส่วนตัวนี้ก็จะเป็นหู Speakon ถ้าสมมติว่ามี Speakon เขาใส่ดำแดงก็ได้อันนี้ก็สิมีฟิวตัดเนาะอันนี้ก็สิเป็นสายปลั๊กใหญ่ๆแบบนี้เลยอันนี้สิอยู่ที่1,800 วัตต์ครับ18 นิ้วได้6ใบใบละ 1,000 วัตต์นะถ้าสมมติถ้าสิครับคงรอกะครับได้คือกัน4ใบแบบอิ่มๆเลย18 นิ้ว 1,200 วัตต์ตัวนี้นะ โอเคต่อมา นี่อันนี้ก็สิเป็น2 channel เหมือนกันเด้ออันนี้2 channel แต่อันนี้สิเป็น power รุ่นไหนวะ power อันนี้ 1,200 รุ่น 1,200 สิมี4 channel เดี๋ยวสิเอาแกะให้เบิ่งอ่านแกะเลย แกะด้านหน้าด้านหลังเลย โอเคขอเบิ่งด้านหลังก่อน ด้านหลังนะด้านหลังสิเป็น4 channel เห็นบ่1 2 3 4อันนี้คือ4 channel เขาเอ่นว่า4 channel เนาะสามารถรุ่นนี้สามารถขับ18 นิ้วได้8ใบ เนี่ยตัวนี้นะได้8ใบเลยสายสัญญาณคือกันเขาสามารถเลือกได้ว่าเขาสิเสียบช่องใดสิเสียบรุ่นนี้ก็ได้หรือรุ่นนี้ก็ได้แล้วแต่เนาะมีฟิวตัดมีพัดลม2ด้านอันนี้คือด้านหลังนะอันนี้สิอยู่ที่1,200 2,000 วัตต์คูณ 1,200 วัตต์ ขอโทษค่ะ 2,000 วัตต์คูณ 1,200 2,000 วัตต์เนาะโอเค ด้านหน้า โอเค ด้านหน้าของ power ก็สิเป็นแบบนี้เลยก็คือสิมีไฟ แล่นขึ้นแล่นลงอะเนาะก็คืออันนี้ก็ซ้ายขวา LR คือการแยกได้อันนี้ก็สิเป็นโลโก้นากาชินะสิเป็นแบบเรียบๆแบบนี้เลยอันนี้ก็สิครับ18 นิ้วได้8ใบ4 channel 2,000 วัตต์คูณ1,200เอ้ย2,000 วัตต์คูณ 2,000 วัตต์ โอเค